ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
กลุ้มใจจังเลยอ่ะ
เออ
นี่
นะอะไร
อะไร จะมาทำอะไร
ผมเล่นคริปโตหมดแล้ว
บ๊อบ ก็นี่เนี่ยฉันกำลังจะพูด
คิดว่าลืมหมดแล้ว
ฉันจะ ฉันเตือนนายแล้วใช่ไหม
ฮะเตือนอะไรอ่ะ
สแตงค์มีเก็บบ้างเก็บบ้างไปซื้อคริปโตบิตคอยน์อีธีเรียมชิบะมันใช่ไหมมันเป็นความฝันลมๆแล้งๆเป็นไง
เจ๊ เจ๊อย่าตะโกนมากนะเล่นหวยหวยเป็นไงอ่ะ หมดตูดเลยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ยอกย้อนนะยอกย้อนนะ
นะ
ไหนดูดิ
โอ้
มีแอบซ่อนซ่อนตังค์บ้างมั้ย
จักรจีจักรจีไม่มีไม่มีมันเราหิว
นี่ บ๊อบ
มากเลย
เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งหิวนายไม่คิดจะอมเงินเมียอะไรหรือไงเหรอ
ไม่มีผมเล่นหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะหิว
นะหิวไหนดูดิมีเท่าไหร่เนี่ย
นี่
ห้าบาทเจ็ด
อันนี้สองสี่ห้า
โอ้ยสิบสองบาทนั้นจะพอกินเหรอสองคนเรา
นั่นสิผมหิวมากเลยอ่ะหิว
ตายแล้วทำไงอะเนี่ย
เดี๋ยวมีใครมาแล้วเราโชคดี
จะมีคนใจดีไหมโอ้
หายเดี๋ยวไปหาอะไร
ใจดีมาไหม
ย
อร่อยอร่อยกินดีกว่าเนาะโอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เอ้ย
อ่าจะหา
หิวเหรอหิวเหรอ
เดี๋ยวนะอุ้ยแต่งขึ้นขึ้น
คุณนาย ทำบุญทำทานกับคนยากคนจนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
นะ คนใจดีไหมคนใจดีคนใจดี
เดี๋ยว บ๊อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเลยคนใจดีไหมคนใจดี
เอ๊ะ
ใครจะตอบไงดีวะ
หิวเหรอ เออใจดีใจดี
ทำบุญหน่อยนะพวกเรา
อืม
หิวกันเหรอจ๊ะเมื่อกี้
หิว
หิว
เห็นบอกว่าหิว
หิวมากเลย
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปให้อย่าไปช่วย
เรามีเงินแค่สิบสองบาทเนี่ยเราไม่รู้จะไปกินอะไร
เอ
สิบ้สองบาท
ย เอามานะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเรามีนี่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 
นี่
เรามีทั้งหมดมีอยู่สี่สิบบาทป่ะมาเดี๋ยวเจ๊เลี้ยงเดี๋ยว
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนรวยพกตังค์แค่สี่พกตังค์แค่สี่สิบเหรอคะ
เฮ้ย
อ่า
มีสี่สิบบาทนี่จะไปเลี้ยงเขาอีกเราสองคนก็จะไม่พอกินแล้ว
ตักไม่รู้อะไรตักไม่รู้อะไรตักไม่รู้อะไร
เออ
อืมเออ
มีนี่เดี๋ยวนี้นะมีสิบสองบาทก็กินได้แล้วก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาท
เฮ้ยจริงเหรอไฮจริงเหรอมีใช่ไหม
เออมี
เอาไหมล่ะเดี๋ยวจะพาไปกิน
อ่า
โอ้ดีจ้ะดีจ้ะ
น่าจะไหม
อ่ะงั้นลุกมาลุกมา
มามามาเดี๋ยวเลี้ยงเองเดี๋ยวเลี้ยงเองมาเลยมาเลยแต่ก่อนจะไปเลี้ยงมาเปิดรายการกันก่อน
อ่าเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวพาไปเลี้ยง เปิดรายการก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผู้หญิง
ผู้หญิงทำมาหากิน
โอ้โห
เฮ้ยไฮก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาทอะไรเนี่ย
ฮะ
มีจริงเหรอสิบสองบาท
มี มีนี่แต่อยู่อยู่ตรงนี้เองไปเดี๋ยวพาไปกิน
ไปกินข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกข้างนอกไป
ก๋วยเตี๋ยวปกติหม้อต้องร้อนไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เอางั้นไปเลยไปเลยโอ้โหหิวมากหิวมาก
มาเลยจ้า
มามาสองคนนี้มาเลย
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เราหิว
น้องหมวยน้องไมโล
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เจ้าของร้านค่ะ
แล้วร้านชื่ออะไรลูก
ร้านชื่อฟาโลควันโกหม้อ
ทำไมชื่อร้านแบบนั้นล่ะจ๊ะ
มันยาวจังอะลูกคือ
อ่าฟาโล
คิดไหมว่าคนจะจำชื่อร้านได้คิดบ้างไหม
<laughs> ได้ครับ
ได้
ได้ครับอ่าผมชื่อจริงๆผมชื่อไมโลครับ
อ่าฮะ
เออเออ
อ่าเป็นคนพุทธ
เออ
แล้วก็ที่ว่ามาเป็นฟาโลนี่บางทีเพื่อนเรียกบ้างครับควันโกหม้อนี่
เออ
อ่า
คือควันนี่มันมาจากฟืนเราใช้เตาฟืนครับ
หนูใช้ฟืนเหรอเออ
ใช่ครับ
ควันฟืนมันก็โก่หม้อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
มัน
จังหวัดไหนจังหวัดไหนเขาพูดนะลูกจังหวัดไหนพูด
ท่วม
ไม่หรอกครับอยุธยาเนี่ยแหละครับ
อ๋อมาจากอยุธยาเลยอ่ะถ้ามันชื่อร้านจังมันอ่ะแต่
อ๋อควันโถหม้อ
นี่เฉพาะแค่ชื่อร้านเนี่ยไปครึ่งรายการแล้วนะ
ของเราอร่อย
หนูว่าขายอยู่สิบสองบาทจริงปะเนี่ย
<laughs> จริงครับ
แล้วหนูได้อะไรอะลูก
อ่าดึงดูดลูกค้าครับเพื่อที่ว่าบางทีแถวบ้านเนี่ยมันต้นทุนน้อยครับ
อ่า อ่าฮะ
มีตังค์สิบสองบาทก็สามารถทานได้
ทานได้
โอ้ยรู้แล้วสิบสองบาทก็คงจะมีเส้นสักสามเส้น
ครับผม
เออ
หมูสักชิ้นหนึ่ง
อืม หมูสักสี่ชิ้น
เออเออ
ถั่วงอกตัว
ครับ
อ่ะ
เดียวใช่ไหมถั่วงอกตัวเดียว
ถั่วงอกตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไหนโชว์สิคะสิบสองบาท
อ่านั้น แล้วเราอยากเห็น
สิบ
มันได้แค่
สิบสอง
สองบาท
ไหน
บาท
นี่ป่ะนี่ป่ะลูกจ๋าอ่ะนี่
ใช่ครับ
อุ้ยหนูได้ไข่ด้วยเห
อ่ะ
อันนี้อันนี้เพิ่ม
รอลูก
นี่
ไข่จะเป็นสิบเจ็ดบาทนะคะ
อ๋อ
เออสิบเจ็ดบาท
และอันนี้ล่ะอันนี้เท่าไหร่
อัน
เอา
ลูก
นี้สิบสอง
เยอะนะ
อันนี้สิบสองบาท
บาทค่ะ
นี่ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
นี่เจ๊สิบสองบาทนี่ได้ไหมล่ะสิบสองบาท
อ่าเราหิว
เนี่ย
เราหิว
ฝาสิบสองบาทเยอะนะเนี่ย
เราหิว
หิวอยู่เออ
ชอบนะชามขนาดเนี้ยมันกำลังกินดีอ่ะ
ใช่ใช่น่ากินมากนะคะ
เนาะ
น้อง
ไม่พอก็สั่งใหม่อย่าง
เออ
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างอ่ะ
นี้
ผมมีหมูหมักหมูสับหมูกรอบหมูตุ๋นครับแล้วก็เนื้อเปื่อยครับผม
เออ โอ้โห
อะไร popular ที่สุดในนี้
อ่าหมูกรอบครับ
อ่าจะเป็น
หมูกรอบเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะอะไร
ตัวเราเองเราชอบทานหมูกรอบอยู่แล้ว
เออเหรอลูกเหรอ
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อ
อ่าชอบกินอาหารตามสั่งโดยหมูกรอบและตอนนี้เราลองมาเปลี่ยนว่าถ้าหมูกรอบมันจะเข้ากับก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ อ่า
เออเออเออ
ไหม
อ่า
เออ
อ่าก็คือลองทำดูก่อนครับ
จ้ะ
สูตรของเราเอง
คิดเองเลยครับ
เหรอ
เออ
จะดูที่ว่ากรอบจริงไหม
เออ
ถ้ากรอบจริงนะฟันปลอมพี่ต้องไม่ขยับ
เราหิว
เออ
เฮ้ยแต่หมูเขาอร่อยมากนะ
ไม่ เออเออเออ
มันมีรสชาติเหมือนแบบกากหมูอ่ะ
เออเออเฮ้ย
เออ
อืมเหมือนกากหมูอ่ะ
ไม่รู้ พี่ทราบมาว่าไอ้หมูกรอบลูกอ่ะบางทีนะคนมาสั่งซื้อเปล่าๆกลับบ้านก็มีเหรอลูกเหรอ
ถ้าช่วงตอนนั้นหมูยังไม่แพงผมสามารถแบ่งได้ครับ
โอ้โอ้โอ้
แต่ตอนนี้มันมันแพงไปหน่อยมันก็เลยแบ่งยากกลัวลูกค้าเขาจะว่าว่าเอ้ยทำไมพ่อค้าให้น้อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
และเคล็ดลับการทำหมูของเราพิเศษกว่าคนอื่นยังไงลูก
อ่าก็คือว่าเดิมทีแม่ผมเป็นคนใช้เตาถ่าน
เออ
เออ
ครับแล้วผมไม่ชอบใช้เตาแก๊สเพราะว่าเห็นแม่เขาใช้เตาถ่านเราก็
เนี่ย
ดูคิดแล้วก็ ดูว่าเอ๊ะมันมายังไงหมูกรอบมันทำแบบไหนเปิด YouTube ดูครับ
เออ
ก็ลองผิดลองถูกได้หลายครั้งเหมือนกัน
เออฮะ
คนอื่นก็ใช้เตาแก๊สทำไมหนูยังใช้เตาฟืนเพราะอะไร
เพราะว่าต้นทุน คือต้นทุนเลยต้นทุนฟืนมันหาง่ายครับบางทีก่อสร้างเขาก็เอาฟืนมาแลกก๋วยเตี๋ยว
อืม อ๋อ
ฟืนมันจะหอม
อาจ
เฮ้ยแต่นี่เรื่องจริงนะถ้าเกิดโบราณโบราณจริงๆนะสังเกตไหมจะทำอาหารหรือขนมอะไรอ่ะถ้าใช้ฟืนนะมันจะทำให้อาหารนะดูอร่อยขึ้น
จริง
หมูกรอบก็อร่อยเส้นก็อร่อยเส้นบะหมี่
เออ
ทำไม
เส้นพิเศษเปล่า
บะหมี่หนูว่าพี่ไปสังเกตว่าไม่เหมือนคนอื่นเขานะ
เป็นบะหมี่เกรดเอเส้นสดครับ
โอ้
ใช่ก็ไม่เหมือนทั่วไป
หนูสั่งเส้นสดเลยเหรอลูก
ใช่ครับใช้เส้นสดทำเลย
นี่เขา
มันดูแบบ
เดี๋ยวบอก
ขายดีจนคนต้องโจโทรจองเลยนะ
ใช่ครับเอ่อเมื่อก่อนไม่ต้องจองโต๊ะนะครับ
อ่า
จองหมู หมูกรอบเพราะว่าหมูกรอบมันหมดไว
หมดเร็วใช่ไหม
ใช่หมดเร็วครับ
คนชอบเยอะไงอุ้ยแน่นร้านเลยนี่โอ้โห
กี่ชั่วโมงอันนี้ขายทั้งวันไหม
แน่นเลย
ผมเปิดหกโมงเช้าแล้วก็ประมาณถ้าเร็วสุดเสาร์อาทิตย์จะอยู่ประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครับ
อ่ะสี่ชั่วโมงขายหมดแล้วเหรอ
ขายหมดแล้วครับ
เคยเคยมีแบบว่าคนมากินสูงสุดกี่ชาม
ก็ถ้าสามคนก็อยู่ที่
สามสิบห้าชาม ชามเล็กนะคะสามสิบห้าชาม
ไฮทำได้ไหม
ไม่
นี่นะ
สามชามก็เต็มที่แล้ว
ใช่ครับใช่
ป๋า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 ทำได้ไหมสามสิบห้าชามไม่ถึงนะ
เดี๋ยวพักให้แม่หายเขาลองลิ้มชิมรสชาติเต็มๆคำกันหน่อยเนาะช่วงหน้าเรื่องดีๆเด็ดๆยังรออยู่อีกเพียบ
โอ้หนูยังไม่มี
กำลังแกะไข่
คุณแม่ไม่เต้นกันสักนิดเหรอฮะแม่
ก็เห็นหนูเต้นแบบไฟแลบขนาดนั้นน่ะในคลิปอ่ะ
แม่อยากดูชุดไฟ
ชุดนั้น
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่
นมระเบิดแม่อยากเอามาเหมือนกันแต่ว่าแม่ต้องจ่ายตังค์เยอะเพราะเพราะว่ามันกว่าหัวจุดระเบิดหัวหนึ่งนะที่หนูเอาไปให้ลูกค้าเนี่ยซื้อแพงมาก
แล้วเสียไหมทุกตอนที่แบบนั่นน่ะไม่เสียหรอ
มันเรียกว่าชินแล้วก็ได้เพราะว่าตั้งแต่หนูทำให้นมระเบิดมาเนี่ยมันก็กลายเป็น signature ของหนูเวลาไปงานอีเวนต์ในที่ต่างๆค่ะมันก็จุดจนเราชินชาไปหมดแล้วแม่
แล้วมันไม่เป็นฉายาเป็นนมระเบิด
เนี่ยมันก็มันก็กลายเป็นฉายานมระเบิดของหนู
แล้วมันเสี่ยงไหมลูกมันเสี่ยงนะ
เออไอ้ควันที่มันจุดระเบิดมันก็มีความกลิ่นแบบแปลกๆเหมือนกันแม่แต่หนูคิดว่าในในปอดหนูตอนนี้น่าจะมีกำมะถันเยอะ
ใช่
เอาวันนี้เป็กกี้มาเป็นแขกรับเชิญของเราลูกอาเชิญนั่งค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เรื่องชุด show ต้องยอมเป๊กนะเพราะว่าโอ้โหชุด show เขาแต่ละชุดอลังการสวยมากเลย
เขาไม่เอาเปรียบคนดูเลยเนาะ
คืนกำไรคือเรียกว่าคนดูเสียตังค์มาแล้วแต่ต้องให้คนดูคุ้มด้วยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเราดูไอจีน้องอะไรเงี้ยเราตามอยู่อะไรเงี้ยเป็นคนที่มีวินัยในการดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมแล้วการแบบว่าออกกำลังกายเองอีก
คือหนูก็ชอบออกกำลังกายหนูว่ารู้สึกว่าหน้าเราอะไรแบบเนี้ยผิวเราหน้าเราเราทาครีมได้แต่ร่างกายเราเนี่ยมันจะตอบโจทย์ที่สุดเลยว่าเราอายุเท่าไหร่ในความห้อยในความอะไรแบบเนี้ยมันหลอกไม่ได้เลย
แต่เป็กกี้เนี่ยเขาไม่ได้ดูแลแค่หุ่นนะจ๊ะ ดูผิวหน้านางสิ
ใช่เมื่อก่อนผิวหนูไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ไม่ใช่อย่างนี้เลยคือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครเปิดมาเจอวันนี้โชคดีมากคือเป๊กมีของแถมมาให้ฟรีแถมแบบกระหน่ำเลยแถมไม่ยั้งตั้งใจฟังให้ดี
หนูเน้นแถมอะหนูไม่เน้นขายเหรอ
ขายหนูไม่เน้นหนูเน้นแถมแถมแถมค่ะ จริงอย่างที่คุณแม่สุว่าเลยว่าสมัยก่อนหนูไม่ดูแลตัวเองเลยถูกต้องค่ะแล้วปีนี้หนูสี่สิบสองแล้วคุณผู้ชมค่ะวิ่งงานทุกวันเลยทัวร์ต่างจังหวัดไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะคือเรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวนะ ลบหน้ามาทีหน้าพังเลย
โอ้
คุณผู้หญิงที่กำลังเผลอตัวอยู่ตอนนี้นะคะดูหน้าเป๊กเลยค่ะวันนี้เป๊กมีรูปมาฝากด้วยนี่คือรูปของเป๊กนะคะตอนล้างหน้านะเมื่อประมาณปีที่แล้วแล้วคิดดูคนข้างๆที่นอนอยู่กับเป๊กเขาเห็นเป๊กแบบนี้จะรู้สึกยังไงเป๊กปล่อยปละละเลยค่ะคุณผู้ชมผิวหน้าเป๊กเนี่ยหยาบกร้านเป็นคลื่นทั่วหน้าริ้วรอยใต้ตานี่นะคะมาเยอะมากดำคล้ำเป็นเบ้าเลยและประเด็นสำคัญของเป๊กอะคือเป๊กมีปัญหาร่องแก้มตีนกาหางตาแตกเป็นสามแยกแล้วก็ตรงโหนกรับแสงนี่นะคะจุดมันมาเต็มมากเลยค่ะคุณคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เป๊กก็เฝ้าดูค่ะสินค้ามาขายในทีวีเนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าตัวเนี้ยมาไม่รู้กี่ปีสิบสามปีนะที่เขาอยู่ในท้องตลาดแล้วเขายังขายดีตลอดเลยและพรีเซนเตอร์ของเขาที่ออกมาพูดแต่ละคนนะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเป๊กเจอคนนี้พี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
เออ
สวยมากคือแบบ
เจ๊สวยมากพี่ปุ้ยอ่ะ
สวยมากเป๊กก็เลยถามว่าพี่ปุ้ยใช้จริงไหมคะพี่ปุ้ยก็บอกว่าแบรนด์เนี้ยถ้าไม่ใช้จริงเขาไม่ให้ออกมาพูดเป๊กก็เลยบอกเอ้
อืม
อืม
ยแน่นอนนะณตอนนั้นเป๊กก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อืมอืมอืม
อ่า
ห้าสิบ ห้าสิบจุดเปลี่ยนของเป๊กค่ะเป๊กเจอคนนี้คุณพี่ปานธนพร
โอ้ปาน
อ๋อ
คนนี้เป๊กมั่นใจเลยเขาตอกย้ำเพราะว่าอะไรเป๊กเคยเห็นหน้าพี่ปานอะตอนที่ยังไม่ได้ออกมาพูดให้สินค้าตัวนี้และที่สำคัญเขาไม่เคยพูดให้สินค้าตัวไหนเลยเป๊กก็เลยถามพี่
ใช่
จริง
ปานว่าใช้จริงไหมพี่ปานบอกใช้จริงแล้วดูหน้าพี่เป๊กก็เลยโอ้โหเชื่อเต็มร้อย
อืมอืม
จนเป๊กได้กระปุกนี้มาไตรลาจีน่าของเขาเป็นเซรั่มนะคะของเขาเข้มข้นไม่เหนียวซึมง่ายที่สำคัญน่ะไม่แพ้เลยช่วงแรกที่ใช้นะคะที่เขาท้าเลยบอกว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ยคุณลองดูคุณผู้ชมเป๊กใช้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะหน้าเป๊กอะนุ่มชุ่มชื้นพอหมดกระปุกนะรีบโทรสั่งเพิ่ม
อ๋อ
อืมอืม
เลยอะ
อ๋อ
ใช้ไปได้สักระยะหนึ่งคุณแม่แม่ประมาณสามกระปุกมันเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ผิวเป๊กที่มีปัญหาค่ะที่หยาบกร้านนะมันลื่นขึ้น
อืม อืม
ผิวเนียนขึ้นไม่สากโดยเฉพาะริ้วรอยใต้ตาที่เป๊กมีปัญหาเนี่ยนะคะคือมันแลดูจางลงร่องแก้มของเป๊กอะค่ะที่เป๊กกังวลมากๆเนี่ยอิ่มน้ำขึ้นตีนกาหน้าผากเนี่ยนะคะคือมันดูดีไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะเห็นเป๊กเป็นคนตลกตลกเห็นเป๊กเป็นคนสนุกสนุกแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะยอมออกมาพูดอะไรให้ใครง่ายๆนะคะครีมในทีวีเนี่ยมีไม่รู้กี่ยี่ห้อต่อกี่ยี่ห้อ
อืม อ่า
คือสุดท้ายแล้วอะเป๊กเลือกที่จะออกมาพูดให้ไตรลาจีน่าวันนี้เป๊กไม่ได้มาพูดในฐานะพรีเซนเตอร์เป๊กมาพูดในฐานะผู้ใช้จริงและเป๊กซุ่มใช้อยู่นานค่ะใช้จนมั่นใจว่าของเขาดีคุณผู้ชมค่ะเป๊กเลยออกมายืนยันและการันตีอีกเสียงหนึ่งว่าไตรลาจีน่าของเขาเนี่ยแน่นอนจริงๆวันนี้นะคะโปรที่เอามาให้
อ่า มา
ใครพลาดวันนี้บอกได้เลยว่าคุณจะเสียดายเรียกว่าคุ้มเกินคาดเกินราคาถ้าใครไม่จองวันนี้หาคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะกดค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ค่ะ นะ มา อืม
คุณคะใครเงินยังไม่พร้อมยังไม่ต้องกังวลเงินเดือนไม่ออกยังไม่ต้องกังวลยังไม่ต้องสนใจวันนี้ยังไม่ต้องจ่ายสักบาทแต่ว่าต้องกดโทรมาจองสิทธิ์ให้ทันก่อนเพราะว่าโทรจองไม่ทันในรายการนี้คุณจะไม่ได้โปรที่คุ้มแบบนี้อีกแล้วบอกเลยค่ะว่าโปรวันนี้คุ้มจริงๆกดที่หนึ่งห้ห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
ค่ะ หรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่าวันนี้เป๊กให้ สองร้อย สายคุณคุณที่รัก และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกใหญ่ แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เป๊กยังให้เซรั่มขนาดพกพาอีก สอง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ นี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ห้า ชิ้นนะคะ ปกติ เจ็ดพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้เป๊กให้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาท นี่คือเซรั่มล้วนๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะคือทั้งหมดเนี่ยใช้ได้นาน สาม เดือนตกแล้ววันละ สามสิบห้า บาท ถ้าของไม่ดีจริงไม่ออกมาพูดให้เสียชื่อค่ะ เป๊กใช้ของมาเยอะค่ะ แต่พอได้ลองไตรลาจีน่ารู้เลยค่ะว่าของดีไม่จำเป็นต้องจ่ายแพง
เป๊กสองร้อยสาย
คุณ
จะพอเหรอ
ไม่พอแน่เลยลูกจ๋า
แม่ค่ะ
ทีมงานบอกว่าสองร้อยสายไม่พอแล้วลูก
ไม่พอแล้วจะหมดแล้วอ่ะ
คือเป๊กเข้าใจเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ขายดีมากโดยเฉพาะเซรั่มล้วนคือให้ปุ๊บยังไงก็หมดซื้อหนึ่งแถมถึงสี่ถ้าไม่จองวันนี้คือคุณคะไม่รู้ว่าจะได้ของแถมคุ้มแบบนี้อีกตอนไหน
เออ
นั่นสิ
เป๊กให้เพิ่มอีกได้แค่หนึ่งร้อยสาย
โอ้ยต้องรีบรีบเลยคุณผู้
โอ เคโอเค
อีกแค่หนึ่งร้อยสายนะโทรค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
ชม
ไลน์ แอดไตรลาจีน่าค่ะสิ่งที่คุณจะได้ค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่ค่ะแถมหนึ่งกระปุกใหญ่ค่ะแถมเซรั่มขนาดพกพาอีกสองและเท่านั้นยังไม่พอแถมสเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่ง ห้าชิ้นค่ะ เจ็ดพันแปดร้อย บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทใช้ได้นานสามเดือนตกแล้ววันละสามสิบห้าบาทกะเพราหมูกรอบแพงกว่านี้ความสวยค่ะแค่นี้คุ้มมากๆแล้วตัวท็อปในวงการบันเทิงนะตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยที่เขาออกมาใช้นะคะแล้วออกมาพูดด้วยอาหมูพี่คิมพี่ปานพี่โน่คนล่าสุดคุณพี่แซมยุรนันท์คนนี้หล่อมากแล้วช่างเลือกมากแล้วเขาเลือกใช้ไตรลาจีน่าแล้วล่าสุดเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์เราด้วย
โอ้
โอ
วันนี้คุณคะคุณยังไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยค่ะโทรค่ะโทรย้ำๆค่ะคุณที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะว่าเซรั่มล้วนแบบนี้ไม่ค่อยมีเลยนะคะวันนี้ยังแถมสเปรย์แอลกอฮอล์อีกเพราะฉะนั้นเชื่อเป๊กคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะกดค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
้
ไลน์ แอดไตรลาจีน่าหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสองค่ะคุณเท่านั้นยังไม่พอเป๊กยังให้สเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยห้าชิ้นเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย บาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทคุ้มมากๆและที่สำคัญส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายคุณคะโทรไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่าเป๊กมั่นใจเลยว่าณตอนนี้สายเหลือไม่เยอะแล้ว
อ้าวเหลือหน่อย
เอาเหอะเพราะขาย
เฮ้ย
เดียวแล้วเหลือยี่สิบ
ดี
ว้ายเหลือยี่สิบกว่าสายเอง
กว่าสายแล้ว เฮ้ย
เป๊ก
เป๊กอีก
ขายดีมากแม่ขา
เป๊กเวลายังไม่หมดอ่ะอีกหน่อยได้ไหมลูก
คือตอนนี้เป๊กบอกเลยว่าสายไหม้มากใครโทรไม่ติดอย่าเพิ่งว่ากันนะคะเอาแบบนี้
เอาไงดี
เป๊กให้แบบทุบเลยให้แบบทุบนาทีทองให้ห้านาทีห้านาทีแบบไม่จำกัดสายแต่คุณต้องใช้ความสามารถของคุณนะโทรย้ำๆโทรไปจองสิทธิ์ให้ทันให้แค่ในรายการนี้เท่านั้นโทรค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
เออ
ไลน์ แอดไตรลาจีน่าใครโทรได้โทรเลยเชื่อเป๊กหาคุ้มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วโปรแบบนี้ไม่มีอีกแล้วหนึ่งแถมสี่เงินยังไม่ออกไม่ต้องกังวลย้ำๆโทรไปจองสิทธิ์ให้ทันโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่าคุณขาหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมเซรั่มขนาดพกพาอีกสองสเปรย์อีกหนึ่งแบบนี้จ่าย สองพันเก้าร้อย บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่แม่
อ๋อ
กดเถอะค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะนี่คือเซรั่มล้วนค่ะ
อื
โอ้โหโปร
ขอให้ทันนะคุณผู้ชม
รีบเลยค่ะทุกคน
ให้ห้านาทีสุดท้ายทุบเลยนาทีทองแม่จ๋า
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะรีบเลยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณเฟกกี้แล้วก็ขอบคุณไตรจีน่ามากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะกดให้ทันนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่
รีบเลยนะอ่ะช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาทำมาหากินกันกับก๋วยเตี๋ยวสิบสองบาท
ขายทั้งวันไหม
ผมเปิดหกโมงเช้าแล้วก็ประมาณถ้าเร็วสุดเสาร์อาทิตย์จะอยู่ประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครับ
อ่ะสี่ชั่วโมงขายหมดแล้วเหรอ
ขายหมดแล้วครับ
เคยเคยมีแบบว่าคนมากินสูงสุดกี่ชาม
ก็ถ้าสามคนก็อยู่ที่
สามสิบห้าชาม ชามเล็กนะคะสามสิบห้าชาม
ไฮทำได้ไหม
ไม่
เออ
นี่นะ
สามชามก็เต็มที่แล้ว
ใช่ครับใช่
ป๋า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 ทำได้ไหมสามสิบห้าชามไม่ถึงนะ
แต่เพิ่งยกเลิกการจองการแบบการโทรจองไปแล้ว
ไม่เอาใช่ไหมน้องไม่เอาเนาะ
เพราะว่าบางทีคนมาต่างถิ่นจากไกลๆบุรีรัมย์อย่างเงี้ยมากินแล้วเหมือนเขามาเช้ากว่าคนคนโทรจองมันก็เลยเหมือนแบบว่าเห็นใจลูกค้ามากกว่าค่ะ
โอ้มีลูกค้ามาจากบุรีรัมย์ด้วยมาถึงอยุธยา
มาแล้วไม่ได้กิน
เบิ้ลเลยป๋า
เจ๊ไม่เท่านั้นนะจ๊ะบางคนนะตีห้ามารอแล้วย่า
โอ้
ทำไมอ่ะ
นอนหน้านอนหน้าวัดเลยแล้วพอถึงหกโมงเช้าถึงค่อยเข้าร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีห้าหน้าวัด
ใช่
คนหรือผี
คนครับ
เพราะว่าหนูขายหกโมงเช้า
ใช่ครับก็มีเวลาพักผ่อนได้แค่ผมนอนไวสุดห้าโมงเย็นตื่นตีหนึ่งเพื่อทอดหมูกรอบนี่แหละครับ
นอนได้ไหม
เพราะว่าหมูกรอบผมมันต้องทอดทั้งหมดสามรอบ
โอ้ย
ใช่มันต้องคุมไฟไฟอ่อนไฟกลางแล้วก็ไฟแรง
ต้องคอยดูแบบ
คอยดูครับ
ละสายตาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
หมวยนอนได้เหรอห้าโมงเย็นอะ
หนูว่าหลับก่อนไมโลอีก
เฮ้ยเปิดทุกวันเลยเหรอ
เปิดทุกวันครับเว้นวันอังคารครับผม
เจ๊หนูสงสารน้องสองคนมากเลยเจ๊รู้ป่ะเขาทำงานทำมาหากินกันสองคนผัวเมียนี่นะไม่มีโอกาสได้ไปพบปะเพื่อนฝูงไม่มีเวลาเลยนะอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือเพื่อนไม่มีเลยอยู่กันสองคนใช้ชีวิตค้าขายอย่างเดียวไม่มีเวลาพบปะเพื่อน
เช้ามายังไม่เคยคุยกันเลยพี่แบบคือแบบทำอย่างเดียวฟังธรรมะ
แต่ทำ
เช้ามาเปิดธรรมะ
อาจารย์ยอดครับ
อันนี้เจอก๋วยเตี๋ยวได้ยังไงอ่ะ
ตอนแรกทำโรงงานหมวยจะเป็นคนทำโรงงานผมก็ทำโรงงานต่างคนต่างทำแล้วก็มาเจอกันผมอยู่กับพ่ออาศัยอยู่กับพ่อครับแล้วก็ไปมาพ่อติดคุกแล้วก็พอนั่นออกมาเราก็อยู่อยู่กับพ่ออยู่นั่นแหละครับจนวันหนึ่งพ่อเราเมาสุราแล้วก็ผูกคอตายใช่คิดสั้นพอผูกคอเสร็จแล้วตอนนี้คือเฮ้ยผมเหลือแม่แล้วต้องย้อนกลับมาดูแลแม่ครับเพื่อที่ว่าเราเสียพ่อไปแล้วเราเหลือแม่คนเดียวเราจะต้องทำยังไง
ให้ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่
ตอนนั้นคุณแม่ค้าขายครับขายข้าวแกงตอนเช้าแล้วก็จะมี อาหารตามสั่งบ้างแล้วก็จะมาที่ก๋วยเตี๋ยวครับ
แม่ทำอร่อยไหมข้าวแกงอร่อยไหม
แม่อร่อยครับแม่ทำอร่อย
ทำไมไม่ทำของข้าวแกงแม่ต่อ
เคยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย ขายดีเหรอ
ทำไมอะไม่เหรอ
เจ๊งเจ๊งครับ
นึกว่าเรียบร้อยขายดี
มันคือเราไม่ได้ใส่ใจมากกว่าครับ
เขาไม่ได้ใส่ใจ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็สูตรแม่เหมือนกันแต่เรามาปรับใช่ไหม
สูตรแม่แต่ก่อนจะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่คือหลังจากแม่เสียเสร็จแม่ผมเป็นคนที่ไม่มีมรดกให้
อ่าฮะ
คือจะมีหม้อก๋วยเตี๋ยวกับหม้อแกงผมก็มองดูว่าเฮ้ยอันนี้คือมรดกผมแล้วล่ะ
อันนี้คือหม้อของแม่
เหมือนแม่ทิ้งไว้ให้เนาะมรดก
ใช่ครับก็มาขายข้าวแกงเหมือนแม่แต่ว่าไม่อร่อย
คนไม่ยอมรับเรา
คนไม่ยอมรับเราแล้วก็พอมาขายเอ้ยข้าวแกงไม่รอดมาเป็นอาหารตามสั่งบ้างครับ
เห็นบอกตอนขายข้าวแกงขายข้าวอาหารตามสั่งขายได้วันละกล่องสองกล่อง
อาหารตามสั่งสองกล่องครับผม
นั่งทั้งวันได้สองกล่อง
เลยเหรอ
ทำไมคิดว่าคนติดรสชาติของแม่เหรอเออแม่เราทำไม่อร่อยจริง
ๆก็คงจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
ก็คงจะเป็นเช่นนั้นละป๋า
อื
ม
คงจะเป็นเช่นนั้น
พี่ตั๊กรู้มาว่าตอนไมโลเนี่ยตอนแม่ท่านเสียหนูช็อตไปเลยเดือนนึงเลยเหรอ
ช็อตเลยคือไม่ทำอะไรเลยครับ
ช็อตเลยแบบไม่ทำอะไรเลย
ก็คือเราไม่ตั้งใจที่ว่าเฮ้ยเขาจะต้องไปไวขนาดนี้
ไม่คิดขนาดนั้นไม่
ใช่
ถึงเนาะ
เป็นโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ ปอดติดเชื้ออะไรเงี้ยครับก็นอนโรงพยาบาลได้ประมาณสองอาทิตย์ ครับแต่เราก็ไม่มันไวไปครับ
ตั้งตัวไม่ทันไงเจ๊เนาะ
ตอนนั้นเคว้ง
สองคนเนี่ยบอกเห็นบอกว่าทำมาหากินสองคนแบ่งหน้าที่กันยังไงไมโลทำอะไรหมวยทำอะไร
หมวยจะเป็นคนคนหมักหมู
จะเป็นคนหั่นเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยไมโลจะเป็นคนตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยว คือทอดหมูกรอบคือหน้าที่เขาตายตัวคือทอดหมูกรอบไปเลยเพราะหมูกรอบนี่ตั้งแต่ตีหนึ่งยันหกโมงเช้ายังไม่เสร็จเลยพี่
รู้ลูกโอ้
โห
หมูกรอบเขาไงไฮที่เด็ดเขาว่า
เดี๋ยวต้องลองแล้วล่ะเดี๋ยวต้องลอง
ถามอายุอายุเท่าไหร่กันอ่ะ
ผมสามสิบครับปีนี้สามสิบ
หนูยี่สิบแปด
ดูเด็กเลยนะ
เห็นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวขายวันแรกได้
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทก็ดีใจแล้วพี่ดีกว่าข้าวแกง
พูดซะจนแบบแม่อยากกิน
ทุกวันนี้ยังไม่เชื่อตัวเองเลยเหรอว่าก๋วยเตี๋ยวเราจะขายดีได้ขนาดนี้
ใช่ไม่เคยคิดเลยครับ
แต่พี่ตั๊กชอบกินหมี่เหลือง
มันคือเฮ้ยเนี่ยเหรอเราแล้วจริงๆเหรอนี่นี่คือเกิดขึ้นจากร้านเราจริงๆเหรอที่ว่าคนจะต้องมาต่อแถว
แล้วแล้วคนมาอุดหนุนเราแบบนี้เนี่ยมานานแค่ไหนแล้วลูก
ก่อนจะมาตรงนี้คือผมโพสต์ในกลุ่มอยุธยามั่งอะไรเงี้ยครับสรรหาของกิน แล้วลูกค้าต่างถิ่นก็มามามาชิมมาลองดูตอนนี้มันก็เหมือนปากต่อปากไปครับ
เจ๊เจ๊รู้สึกเหมือนหนูว่าป๋าไฮแต่ไม่รู้ว่าเด็กสองคนเนี่ยไมโลกับหมวยอ่ะเป็นเด็กที่ใฝ่ดีนะ
ใช่
เป็นเด็กดีอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะ
เขาจะทนแบบนี้ไม่ได้
เนอะไฮเนอะ
เด็กสมัยนี้เขาจะไม่ทนทำอะไรที่มันแบบว่ายุ่งยากวุ่นวาย
แล้วอาชีพของแม่อาชีพขายก๋วยเตี๋ยวของแม่ทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไปยังไง
ไม่ทานเนื้อนะลูกนะ
ก็
แม่ของฉัน
ดีเลยคือหนึ่งดีกว่าข้าวสองกล่องแน่นอนแล้วก็มันทำให้ผมเริ่มจับเงินแสนไม่คิดว่าจะจับและไม่คิดว่าจะมีด้วยครับจนแบบว่าเฮ้ยเรามีเงินเราก็ต้อง หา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 รถ
เออ
หารถไว้เพื่อที่ว่า
มีรถด้วย
ใช่ครับ
มีรถขี่จากเดิมแล้วก็
รถก็ซื้อเงินสดเหมือนกันนะครับซื้อเงินสด
โอ้ยเก่งมาก
แล้วบ้านล่ะลูกบ้านบ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นไง
บ้านตอนนี้คือผมเช่าเป็นเช่าเจ้าวาดวัดเจดีย์แดงคือปีละสองร้อยครับบ้านเช่าที่ผมเป็นคนสร้างเองครับ
สร้างเองแต่ละเช่าที่
เช่าที่เช่าที่
ปีละ
ปีละสองร้อยจ้ะ
ถามเจ้าว่าได้มีที่เหลือไหม
เออไปสร้างสักสองหลัง
เนาะเก่งสองคนนี้เก่งมากเลยอ่ะ
แต่ถ้ามีงานบุญงานพระป่าหรือกฐินอย่างเงี้ยคือผมก็จะเอาก๋วยเตี๋ยวไปร่วมทำบุญกับเขาคือเหมือนลงทานอะไรเงี้ยครับทุกปีครับ
น่ารักเนาะสองคนนี้น่ารักมากเลย
ก็คือมันเป็นคือแม่เราเคยทำแม่เราเคยทำทุกปีแล้วมันเขาก็เคยบอกว่าเนี่ยแหละบุญใหญ่นะ
เราเห็นแม่ทำ
ใช่เราก็เลยเหมือน
ทำลงทานนะลูกเนาะ
เหมือนเป็นตัวแทนของแม่ประมาณนี้ครับ
เจ๊แล้วอะไรป่ะเขาสองคนนะวางแผนชีวิตนะเนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะสามีภรรยากันนะแต่ตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่มีลูกนะคือเขาอยากให้แบบ
มี
ลูกอยากให้มันนั่นก่อนเนาะ
พร้อมก่อนพร้อมก่อน
น้องหมวยเนาะให้มันคงก่อนนะลูก
ถูกที่สุดถูกที่สุด
ถ้าคนจะไปที่ร้านไปที่ไหน
ก็ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเจดีย์แดงนะครับก่อนถึงพระเนียดคล้องช้างจังหวัดอยุธยา
อยุธยา
อยู่ตรงเยื้องเลยครับแล้วก็หยุดทุกวันอังคารครับหรือว่าโทรที่เบอร์ศูนย์ แปด สองครับสอง สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดครับหรือ
เฟซบุ๊ก
Facebook หรืออาจจะพิมพ์ไปว่าร้านฟาโลควันโกหม้อก็ได้ครับ
ฟาโร
ฟาโร
ฟาโลควันโกหม้อนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวฟาโรควันโกหม้อนะคะก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะคะหรือว่าโทรเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะลูกนะ
ขอบคุณมาก
ได้ดูให้นะ
อร่อยมากบอกว่าก๋วยเตี๋ยวนะถ้าจะอร่อยนะมันต้องไม่ปรุงเลย
ใช่อร่อยไม่ต้องเป็นปรุงเลย
วันนี้นะคะฟังเรื่องราวของทั้งไมโลและก็หมวยสองคนแล้วเราก็รู้สึกยินดีกับน้องนะนะคะที่น้องเป็นเด็กดีแล้วก็สู้ชีวิตมากๆเลยนะคะใครจะเชื่อกับสิบสองบาทเศรษฐกิจแบบนี้หมูก็ขึ้นของราคาขึ้นแต่น้องยังยืนหยัดให้คนได้กินของอร่อยในราคาสิบสองบาทเท่านั้นนะคะ
เขาบอกนะน้องบอกมีคนบอกว่ามาสภาพแบบนี้น้องให้กินฟรีนะ
ใช่ครับ
ทีหลังไปหาน้องเจ๊ต่างนี้ไป
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณทั้งหมวยแล้วก็
ไมโล
ไมโลมากๆนะคะลูกขอบคุณมาก
ๆขอบคุณครับ
แบบจับเงินล้านแบบเป็นหลายๆล้านเลยนะ
ได้แน่ถ้าอย่างนี้ไม่ช้าหรอกเงินล้านไม่ช้าสำหรับหนูสองคนเลย
ค่ะถ้าอยากไปกินก็ตามไปนะ
ตามไปเลย
ก่อนจากกันวันนี้มอบให้กับหนูเลยคำคมวันนี้นะลูกนะกินก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยต้องปรุง แต่ถ้าอยากกินแฟนที่มีพุงก็กินเราเด้
เวลาหมดแล้วเจ๊นะคะไว้จะกลับมาเจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายสองโมงทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะอร่อยมาก
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ